G'day, g'day, g'day. สวัสดีครับพวกสบายดีไหมสบายดี From what I could see in the comments, this is a very fast tongue twister type of song. So I'm excited to see how fast we actually go. But before we get into that, guys, please check out this free promoted clip from one of our peers. Go.
ฉันยังมีลมหายใจ ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง และไม่เคยมีใครเข้าใจชีวิตที่สวยงามมันเป็นยังไง เพราะฉันไม่เหมือนใครๆ อย่าเพิ่งไล่ฉันไป อยู่เคียงข้างกันสิ เพราะเธอคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ฉันยังมีลมหายใจ มันอ้างว้างเหลือเกิน ความทุกข์ทรมาน มันไม่เคยจางไป แม้จะใช้เวลานานเท่าไรมันก็ยังคงอยู่
If you like that song, link is in the description, and like always, please go and show them some support. They will appreciate it. Now let's not waste any more time, guys. TangBadVoice. Are my headphones going to explode? Is it gonna be that quick? I don't know, but I'm excited. So let's just get into this, guys. Let's get it. Let's go.
อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม เออใช่ทำไม
But
จ้างผมได้ไหม จ้างมึง คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่ น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอ
What the hell is this little mouse walks in looking for a job and they're like, you've got to be able to put fast and put clear. Let's see if he can do it.
แข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดเช็ดแล้วกันไหมโดมีอีกไหมมี
Okay. <laughs> Oh.
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหนูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย
Yes. Oh. Oh. No.
ประมาณนี้พี่เช็ดโด
Oh.
เออก็ดีนะแต่ว่า
Wow. Man, that's so fast.
คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
Oh, ฝรั่ง
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา โอเค Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but I need saw like a senior I gotta see more Peter Piper pick the pick up pick up pepper and a ah flick plucker flick plucker sun where the plucker flick until a flick plucker comes yeah basic
<laughs> All right, all right, hold on, hold on. We gotta try this. We gotta try this. Let's have a look. See if I can do this.
Let's see if I can do this.
ฝรั่งกูจะพิจารณาโอเค
Gotta be the one to bite the bullet, I'ma do it, I'ma do it like a student, like a noodle. Ah, she sells seashells on the seashore. Ah, la, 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 la. I can do it better, I can do it better, I can do it better. Let's go one more time.
ฝรั่ง
It's annoying me.
พิจารณาโอเค
Gotta be the one to bite the bullet, I can do it, I'ma do it
No, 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 no.
Again.
เป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณาโอเค
Gotta be the one to bite the bullet, I can do it, I'll do it.
Like a
I can do it. I can do it. I know I can do it. I can do it. Why can't I do it?
Okay.
Gotta be the one to bite the bullet, I'ma do it, I'ma do it like a student, like a noodle. Ah, she sells seashells by the seashore like a knee saw, like a senior, gotta see more. Peter Piper pick the pack of pickled peppers.
And uh, fake plucker, fake plucker sun, but plucker fake until fake plucker comes.
Good enough.
Basic. โวยตานี่เหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ Basic รีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นไปตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดอ่ะโอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเป็นไรอะแป๊บนึงนะครับนึงพี่โอเคป่ะผ่อนไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลางไวไปลิ้นนี่ชิ่งมันก็สนุกปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอนพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งโอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงานพร้อมบุกผมเลยเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีหนี้จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่จ้างเลยจ้างเลยกดดันกูจังจ้างเลยจ้างเลยน้องจ้างเถอะโอ้โหนะกดดันสัตว์เอ่อ
I think he got the job.
อ่ะเซ็นตรงนี้
He got the job.
ครับอ่ะตรงนี้ด้วยได้ครับอ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์เออเรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหมทำไมคือลิ้นผมพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งมันก็สนุกปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับกลับบ้านไปไปโรงพยาบาลพี่
<laughs> Well, that was pretty awesome, guys. I'm a bit embarrassed that I couldn't do that rap. Whoever can do that English verse the best, send me a video of yourself doing it. I'll put it on my next video, alright? I'll catch you later. Peace. Gotta be the one that bite the bullet, I'ma do it, I'ma do it like a student, like a noodle. Ah, she sells, she sells by the seashore, but a knee saw, like a senior, gotta see more. Ah.